เดี๋ยวตัดไอ้นี่ก่อน ตรงเนี้ยเขาเรียกหนังไม่ดีนะ ตรงเนี้ยมันคันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ป้อมเดียวเด้อ
ใช่เป็นก้อนเป็นมันจะ
โมจะตีป้อมเดียว
อ่า เป็นคันเนี่ยอ่ะเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ย
ป้อมเดียวป้อมเดียว
นี่ไงเจอแล้ว
ป้อมเดียวละ
อ่าเห็นแล้ว
นะไม่กดนะป้อมเดียวนะ
นี่ไง อ่ะ ทนนิดนึงนะ
เดี๋ยวป้อมหนึ่งไว้ทำอะไรไม่รู้
เล่นป้อมก่อนก็ได้
อืมเออ
ไม่รู้คือชีวิตเอ็นอยู่ที่ป้อมนั้น
หนังคัน คนหนังเยอะ
ถ้าป้อมนั้นถ้าป้อมนั้นแตกปุ๊บก็เหมือนเอ็งตาย
โน้เบาหน่อยลูก
คนตายเลย ว่ายว่ายว่าย เออบุญนะ ตายจริงนะ บอกไว้ก่อนไม่ได้ล้อเล่นล้อเล่นนะ
โอ้หนังนี่ว่า
เล็บมันงอเข้าด้วยอะ
ใช่ใช่ นี่คือหนัง
ทำตีป้อมเดียวนะ
ทนนิดนึง
เอ็งเหลือทั้งสามป้อมคนไม่เหลือ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ป้อม
เนี่ยเนี่ย ต้องค่อยๆเอาออก เหมือนจะตัดขาดก็ไม่ขาดเนาะ
อย่ามาฆ่าคนนะโอ้ตายอีกอะไรวะ
มันจะซ่อนอยู่มันมองไม่เห็นหรอก มันลาบกับเนื้อเลย ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นหรอก เนี่ย เห็นปะ
ได้ไหม
เนี่ยเห็นปะแนน มันลึก มันกินเข้าไปลึก นี่เห็นไหม
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนเต่าเดินด้อมด้อมมองมองแล้วก็
นี่เห็นไหม ที่มองไม่เห็นเพราะอะไร มึงคิดว่ามันเป็นอันเดียวกัน ไม่ใช่เนื้อเดียวกัน มันไม่ใช่ มันคนละอัน เห็นไหม เราต้องมองดูดีๆ พวกนี้มันซ่อนอยู่ ไอ้นี่เลย มันซ่อน เราต้องดูดีๆ โดยการใช้ไฟนี่เนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ็บบ้างอะไรบ้าง มันต้องเลือดนะ เพราะว่าหนูเหมือนจะเก็บสะสมมานานมากเลยเนี่ย
ใช่เป็นเป็นในหาย
อ่า ไม่หายหรอก ถ้าไม่เอาออก อันนี้คือพื้นฐานก็คือกดทับจนเป็นเนื้อเดียวกับหนังแล้ว
เดียวนะ เหลือไว้
อ่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้เนี่ย